เมนูบ้านๆหรอยๆชวนข้าวหมดหม้อมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูแกงคั่วปลากดขี้ลิงใส่หน่อไม้ดองกัน สูตรนี้เข้มข้นถึงเครื่องปลาไม่คาวหรอยๆพุงกางเหมือนเดิมค่ะ วัตถุดิบสำหรับทำเมนูนี้ก็มีไม่กี่อย่าง ว่าแล้วก็ไปทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตั้งหม้อใส่หัวกะทิลงไป จากนั้นก็ตามด้วยเครื่องแกงใต้ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเคยใต้ลงไป คนเครื่องแกงกับเคยให้ละลายเข้ากันดี เครื่องแกงเผ็ดวันนี้คือกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆน้ำแกงเดือดแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ดองลงไปก้อนเลยค่ะหน่อไม้ดองวันนี้น่าทานมากๆอ่อนๆเปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะใส่หน่อไม้ลงไปแล้วก็ตามด้วยหางกะทิลงไป ใส่หน่อไม้ดองลงไปก้อนแบบนี้จะทำให้ความเปรี้ยวแล้วก็กลิ่นหอมเขาออกมาในน้ำแกงจะทำให้แกงของเราหอมร่อยมากๆ พอน้ำแกงเดือดจัดอีกครั้งก็ตามด้วยปลากดขี้ลิงลงไปได้เลยค่ะ ปลากดขี้ลิงแม่ก็ส่งมาจากชุมพรแบบสดๆเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จัดปลาแบบแน่นๆหม้อกันไปเลย ใส่ปลาลงไปแล้วก็ปิดฝาค่ะไม่ต้องคนเขาเลยค่ะเพื่อนๆปลาของเราจะได้ไม่คาว พอปลาเริ่มสุกก็มาปรุงรสกันเลย แอนก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดหน่อย เพื่อนๆก็ปรุงรสชิมรสตามชอบได้เลยหน่อไม้ดองกับปลากดขี้ลิงนี่เป็นอะไรที่เข้ากันมากๆค่ะเพื่อนๆพอปลาเริ่มสุกดีแล้วแอนก็จะใส่กระชายลงไป กระชายจะช่วยดับกลิ่นคาวปลาแล้วก็ทำให้แกงของเราหอมมากๆ ใส่กระชายลงไปแล้วก็ตามด้วยพริกสดกับใบมะกรูดลงไป พอใส่ผักทุกอย่างลงไปแล้วก็จะปิดฝาประมาณ2 นาทีเพื่อให้กลิ่นหอมของเขาออกมา แค่นี้ก็เสร็จแล้วกับเพื่อนๆกับเมนูแกงคั่วปลากดขี้ลิงใส่หน่อไม้ดอง นาทีนี้บอกเลยว่ากลิ่นแกงมันหอมยั่วน้ำลายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่บอกเลยว่าชวนเจริญอาหารมากๆ แกงคั่วแบบเผ็ดถึงเครื่องยิ่งได้ปลากดขี้ลิงแบบสดๆหน่อไม้ดองแบบเปรี้ยวกำลังดี บอกเลยว่ามันร่อยได้แรงอกค่ะเพื่อนๆว่าแล้วก็ไปตักใส่ชามเตรียมชิมกันเลยดีกว่า เมนูนี้ถ้าได้ปลาเค็มทอดหรือว่าหมึกแดดเดียวทอดเอามากินคู่กันจะยิ่งเข้ากันมากๆเลยค่ะ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆตักข้าวสวยร้อนๆมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ